สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาถามข้อข้องใจกับเสี่ยกุยนะครับว่า เสี่ยกุยเล่นพระอยู่ดีๆส่องพระอยู่ดีๆ เล่นพระของตัวเองส่องพระของตัวเองศึกษาพระของตัวเองไม่เคยศึกษาพระของคนอื่น แต่ทำไมคนอื่นพูดตรงๆเลยนะครับ เสือกมาวิพากษ์วิจารณ์พระของเสี่ยกุยเสียเสียหายซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาทางช่องนะครับ จะนำความรู้ของช่องนะครับของสายวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับ มีสายไสยศาสตร์จับพลังบ้าง แต่ไม่เคยไปเอาพระของสายห้างมาตรวจสอบทางช่องเลยนะครับไม่เคยไปแตะต้องเลยนะครับแต่ทำไมสายห้าง มาดูแล้วมาโจมตีกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าเก๊แท้ ถ้าพระที่ผมทำเนี่ยเขาส่งประกวดเมื่อไหร่นะครับคุณไปตีเก๊ในสนามได้แต่นี่ผมก็ทำคลิปของผมเพื่อเผยแพร่ความรู้ของผมโดยเฉพาะมาทำกับเสี่ยกุยคนก็มักจะมองว่า เหลวไหลออกทะเลแล้วแต่คุณจะพูดนะครับเดี๋ยวผมจะไปถามเสี่ยกุยนะครับว่า
หลวงพ่อปาน ไม่เขาเขาตั้งหัวข้ออะไร
เสี่ยกุยคิดอย่างไรกับพวกที่ชอบมาเสือกสวดพระของคนอื่นทั้งที่ไม่ได้ถามเลยนะครับ นี่นะครับศูนย์พระของเสี่ยกุยรัชดานะครับเดี๋ยวเราจะถามคนตรงๆกับเสี่ยกุยเลยนะครับว่าเสี่ยกุยรู้รู้สึกยังไงกับประเด็นนี้นะครับ
เข้าเครื่อง
อยู่ดีๆสอนการใช้กล้องอยู่ดีๆ ตรงๆเป็นภาษาชาวบ้านเลยนะครับ ทำไม เซียนมาเสือกดู แล้ววิจารณ์เสียเสียหายหาย
ว่า
ทั้งๆว่า ออกนอกลู่นอกรอยวิทยาตอดตรวจสอบไม่ได้ ทำไมเซียน มันเสือกมาดูพระมามาดูแนวนี้เนี่ยกุยเพราะมัน <laughs> คือคุณไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับคุณก็อยู่ของคุณไป แต่ทำไมเขามาเสือกมาดูของเสี่ยกุยถามตรงๆเลย
มันต้านกระแสสังคมไม่อยู่หรอกนะคนเชื่อวิทยาศาสตร์มากกว่าคนเชื่อเซียนกำมะลอเพราะเซียนกำมะลอไม่สามารถอธิบายเก๊ๆยังไงแท้ๆยังไง
ครับ เฮ้ยเนี่ย
ประวัติก็ไม่มีหลักฐานทุกอย่างไม่มีวิทยาศาสตร์ก็ไม่มี
เนี่ยครับพอพูดถึงเซียนกำมะลอ ซึ่งเราไม่ได้พูดถึงใครเลยแต่ก็มีเซียนกำมะลอพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นเซียนกำมะลอคือมีเซียนกำมะลอคนหนึ่งเนี่ยส่งเอกสารแต่งตั้งของสมาคมว่าตัวโอนเป็นเซียนกำมะลอเขาพยายามเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองเป็นเซียนยังไงครับเฮีย
คือ เราต้องพูดกันว่า สมัยก่อนก่อนที่จะมีวิทยาศาสตร์
ครับ
แล้วก็ พวกมันเคยคล้ายๆว่าเคยหลงระเริงว่าคิดว่าเขานี้
เจ๋ง
เจ๋ง พอเจอวิทยาศาสตร์ท่านเองก็ม้วนกลับบ้านไป
ครับ
แล้วทีนี้เพื่อรักษาฐานลูกค้าที่เคยหลอกขายไปหรืออะไรพวกนี้ก็พยายามมาต่อต้านพวกเครื่องวิทยาศาสตร์
แรกๆเขาบอกว่าส่องหาอะไร
แต่ นะ ก็เราด่ามาสามปีมันก็ไม่เห็นมันสามปีกว่าไม่เห็นมีใครกล้าออกมาโต้ตอบ
เฮียจำได้
จะมากับวิทยาศาสตร์
ไม่โต้ตอบแถมยังคล้อยตามแล้ว
แอบซื้อแอบใช้มาตั้งเยอะแยะนะ
ครับ
ก็ดูแล้วก็เราจะพูดกันตรงๆว่าจริงๆถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงก็ยอมรับนะ
ครับ
นะมันไม่มีอะไรที่ต้านวิทยาศาสตร์ไว้ได้หรอก
ครับ
นะ ทุกวันนี้ชีวิตเราไม่ว่า ออกจากตื่นขึ้นมาก็ใช้วิทยาศาสตร์หมดละ
เฮียครับตั้งแต่ใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยเฮียสบายใจในการเล่นพระกว่าในอดีตเยอะไหม
เยอะถึงแม้ตัวเฮียพอใช้วิทยาศาสตร์แล้วเฮียตัวเองก็เสียหายไปร้อยล้านแต่ก็รับสภาพนั้นเพราะว่า
ไม่รู้
เรา ไม่เราไม่กล้าไปหลอกคนอื่นต่อ
ครับ
ผมแกะตลับออกเลยแล้วก็เอาไปกองกองไว้อย่างนั้นนะ นะ เพราะฉะนั้น คำว่ากุยราชดาไม่เคยโกหกใคร นะแท้ก็คือแท้เก๊ก็คือเก๊
แม้ว่าเฮียจะโดนเก๊มาก็ก็ยอมรับสภาพได้
ก็เรื่องสภาพไม่เอาไปหลอกใครต่อ
ครับ
เพราะว่าถือว่าตัวเองโง่เองจะมาเพราะนั้นถึงออกมาเตือนแฟนๆพระเครื่องว่า
ครับ
ถ้าคุณเล่นแบบฉลาดแบบมีสติก็ต้องอย่าไปเชื่อพวกนี้ต้องเชื่อวิทยาศาสตร์ดูอย่างพวกสิงคโปร์ หรือพวกมาเลทำไมเขาถึงเจริญกว่าบ้านเราก็เพราะว่าเขาเชื่อวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้เชื่อความงมงาย
เฮียครับที่เขากลัวนี่เขากลัวเจอความจริงที่ไม่จริงของเขาหรือเปล่า
ก็ตอนนี้เราเจอบ่อยค้าความกันเยอะแยะใช่ไหม
ครับ
อ่าไอ้องค์กรกำมะลอสมาคมอุปโลกนี่ ใบของมันออกมาแม้ตอนนี้มีใครเอาที่ไหนเอาไปเช็คก้นยังไม่ได้เลย
ครับ
มีการฟ้องร้องขึ้นมา
ครับ
ทั้งเยอะแยะ
เฮียครับ
เพราะว่าแม่ดูด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์
ครับ
แล้วอธิบายไม่ได้ว่าเก๊ๆยังไงแท้ๆยังไง
มีคนเอาพระที่ผ่านใบรับรองของสมาคมหนึ่งมาให้เฮียตรวจสอบหรือเช็คไหมหรือมีเยอะไปหมด
ก็มีก็มีมาเดี๋ยวนี้ซื้อขาย
เขาแอบมา
โดยเฉพาะสมเด็จ ก็ ก็ต้องมาแอบให้คนมาเช็คที่นี่แท้แล้วถึงจะจ่าย
ครับ แอบมาซื้อแอบมาตรวจสอบ
จ่าย แอบมาตรวจสอบไม่กล้าตัวจริงไม่กล้าออกมาแล้วก็ให้ลูกน้องเอามาซึ่งมีบ่อยไปตอนเนี้ย
ครับ ครับผมอ้าวเฮียสังเกตได้ยังไงว่าเอ้ยอันนี้เป็นพระที่ต้องมีคนสั่งมาตรวจสอบ
คือมันไม่เหมือนกันนะคนที่ถือมากับไอ้คนที่เป็นเจ้าของพระจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ฐานะคือคนที่ถือมานี้อีกฐานะอีกแบบนึง
คือ พฤติกรรม
ครับ
พฤติกรรมมันจะไม่เหมือนกัน
ครับครับ
ถ้าสมมติว่า ทั่วๆไปที่แฟนคลับที่เอาพระมาตรวจสอบพวกนี้เขาจะเป็นธรรมชาติ
คุยเป็นธรรมชาติแสดงความ
คุยเป็นธรรมแสดงทุกอย่างเป็นธรรมชาติ
แสดงความเป็นเจ้าของพระที่แท้จริงได้
อ่าเป็นธรรมชาติแต่ส่วนที่ถ้าเป็นพระเซียนแล้วให้คนเอามานี้มันจะมีหลบหลบซ่อนซ่อนบางมุมการพูดการจานี่หลบหลบหลีกหลีก
ครับ ครับ
แล้วก็ดูออกว่าเออไอ้นี่แม่งมาจากเซียนพระไอ้นี่นี่มาจาก
ครับ
บ้านทั่วไปชาวบ้านทั่วไปอย่างนี้ก็แยกออกได้
ครับผม ครับผมเนี่ยครับคิดว่ามีคนบางคนบอกว่าเขาเป็นมาตรฐานมาตรฐานแต่ไม่มีอุปกรณ์ที่ตรวจสอบอะไรที่เป็นมาตรฐานเลย
ไม่มีแล้วแม่งบอกว่าแม่แท้แล้วมันซื้อ ผมจะบอกไอ้กลไกวิธีแบบนี้คือหลอกชาวบ้านได้มีแต่คนโง่ๆเท่านั้นที่จะ
แท้แล้วรับซื้อแล้วโชว์เงิน ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรับซื้อนะครับ ถ้าคุณติดตามดีๆ
ผมถามง่ายๆนะ
ครับ
ถ้าแท้แล้วซื้อมันมีเงินเท่าไหร่ที่จะซื้อ
พระหมด
อ่าที่จะหมดสอง แล้วเมื่อมันซื้อแล้วมันมีใครซื้อมันบ้างที่ซื้อสามารถระบายได้ขนาดนั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาทำแบบนั้นก็คือตีภาพคุณเก๋เราไม่ต้องซื้อเราได้ค่าค่าตรวจ
แต่ได้ค่าตรวจ
แต่สำหรับที่นี่บอกเลยซื้อไหมไม่ซื้อยกเว้นของชอบเท่านั้นเอง
เนี่ยครับ มีคนถามมาในช่องนะครับว่าเฮียกุยเคยขายพระใครเคยซื้อพระใคร อันนี้นะครับผมตอบไปแล้วว่าไม่ต้องบอกอ่ะ
ไม่ต้องถาม ไม่ต้องเองถามมีมีบ่อยมาเช้าเพิ่งมีไลน์ขึ้นมาก็บอกว่าให้เฮียทำคลิปที่ซื้อกับขายกูบอกกูไม่ได้โกหกใครกูจะทำไปเพื่ออะไรมีคนโง่เท่านั้นที่ไปเชื่อแบบนั้น
ครับ มีคนโทรมาหาเฮียเลย
ไลน์มา
ไลน์มา
อ่า
นี่คงคงคนเดียวกันว่าให้ทำคลิปซื้อขายนะครับ ง่ายๆเลยครับเดี๋ยวสรรพากรไปเยี่ยมแน่นอน
อ่ากูบอกมีคนโง่เท่านั้นที่ไปเชื่ออย่างนั้น
ครับ
ไอ้ แม่ โกหกทั้งนั้น
ครับไอไอคลิปที่คนไปซื้อขายนะครับไอที่จริงมีอยู่แต่ส่วนใหญ่ไม่จริง
คนที่ซื้อขายจริงๆไม่มีใครมาทำแบบแบบนี้มาโชว์แบบนี้ไอ้ที่โชว์แบบนี้คือตอแหลไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อ๋อคือเซียนพระตั้งอดีตนะครับไม่มีการโชว์ขนาดนี้เขาจะซื้อกันเงียบๆขายกันเงียบๆเดี๋ยวนี้ขายเพื่อตกเหยื่อให้คนมาครับผม
อืม อืมขายกันเงียบๆ ตกเบ็ด หลอกคนที่แมลงเม่าที่ไม่รู้รู้ไม่ทันเขา
ครับ
บาปใจหา
เฮียครับ มา
เขาบอกว่ายังมีบางคนบอกแม่ผมการันตีผมประเมินราคาแล้วผมซื้อแล้วมึงตายไปแล้วขายใคร
ไอ้การันตีนะครับการันตีนะครับเขาการันตีตอนที่เขามีชีวิตอยู่
แล้วถ้ามันตายแล้วใครการันตี
ครับ เฮ้ย เฮีย ไอ้ไอ้คนเนี้ยมันการันตีแล้วทำไมมันต้องเอาพระคนอื่นพระของพระตัวเองไปให้คนอื่นตรวจอีกทีหนึ่งเพราะมันการันตีเอง คือมันก็มันน่าขำนะครับคุณเป็นบริษัทรับตรวจสอบพระ แต่คุณยังต้องเอาพระของตัวเอง ไปให้คนอื่นตรวจสอบอีกทีหนึ่ง มันอะไรกันอย่างของเฮียเนี่ย ไม่ต้องเอาพระของอื่นไปตรวจสอบแล้วตรวจสอบเอง
ก็สอบเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะเราถึงบอกไงว่า ไอ้วงการเนี่ยมันสกปรก
ครับ
นะมันโสโครก
ครับ
ถ้าคนมีสติ นิดนึงไต่ตองนิดนึงจะไม่เป็นเป็นเหยื่อ
ครับ ครับ
นะครับ
อย่างกรณีพระสมเด็จเดี๋ยวนี้ทำไมเขาไม่ตีเก๊รับเข้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นผลพวงจากเฮียหรือเปล่า
ใช่ จากผมทั้งนั้นไม่ว่า
ครับ
แม่เหล็กโดดหรือจะใช้เครื่องวิทยาศาสตร์หรือกล้องพันหกมาจากเริ่มต้นจากผมทั้งนั้น
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ต้องตามกันมาแถวถ้าไม่จริงตามทำไม
ครับ ครับ
ใช่ไหม ผมเคยด่าบอกตามผมนี่เป็นลูกหมานะแม่ก็เห็นยอมเป็นหมาตั้งเยอะ
<laughs> คือปรามาสไว้เยอะ
มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายได้
ครับ
นะมันไม่ใช่แบบแม่ฟังเขาเล่าจำเข้ามาไม่มีหรอก
ครับ
นะครับ
เนี่ยครับ แต่ละวันเนี่ย มีคนยังเอาพระมาขายเฮียไหม
ถ้าขายเนี่ยมีแทบทุกวัน
เฉพาะพระเนื้อทองคำ
แต่ ไม่อ่ะคือทุกชนิดมาแต่ถามว่าผมซื้อไหมผมแทบจะไม่เคยซื้อ
ทุกเนื้อ ครับ ครับ
ที่ว่าไม่เคยซื้อเพราะผม
มีแล้ว
ผม หนึ่งผมมีเยอะ
ครับ
สองผมซื้อโดยมากซื้อจากพระลัง
ครับ
นะสำหรับที่ทั่วไปนี่ไม่เคยซื้อ แล้วไม่สวยผมก็ไม่ซื้อด้วย
ครับ
คือเราต้องของผมชอบด้วยนะไม่ใช่ว่าผมเล่นแบบเขาไปทั่วไปหมดทุกอย่างพวกหลวงพ่อมีไม่ใช่
ซื้อเฉพาะที่ชอบเท่านั้น
ที่ชอบเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมัน เราไม่ใช่แห่ตามเขา
เนี่ย
เซียนบางคนเนี่ย ไปยุ่งกับพวกเซียนกำมะลอนี่กำมะลอปั่นพระอะไรก็ไปเล่นตามเขา
ครับ
พอมันโกยเงินไปเสร็จมันก็เลิกแล้วทิ้งพระเดี๋ยวก็หล่นราคาลงมาเราเห็นตั้งเยอะแยะหลายหลวงพ่อเป็นแบบนี้หมด
ครับ เนี่ยครับ
ใช่ไหม
ตอนเวลาคนมาซื้อพระกับเฮียเนี่ย เฮียไม่ต้องทำคลิปให้ดูนะครับ เขาจะแอบขาย เขาติดต่อมายังไง หรือติดต่อมาทางเบอร์ปกติ
ก็ตามปกติบางคนก็มาหน้าร้านบางคนก็ไลน์ถามก็มีทั่วก็ทุกรูปแบบแหละ
ครับ ครับ
ใช่ไหมบางคนถามเราไม่ซื้อบางคนถามเป็นเล่นๆมีเยอะแยะไป
แล้วแต่คน
เออเพราะนั้นมาถามผมราคาเท่าไหร่ผมมักจะไม่เคยตอบหรอกเพราะว่าพวกนี้มันถ้าคนจะซื้อจริงเขาเขาต้องมาดูเอง
ต้องมาดูเอง
เออคนที่ไม่มาดูแล้วมาถามราคาพวกนี้ร้อยละเก้าสิบเก้าไม่ได้ซื้อหรอก
เฮียครับ การดูพระผ่านรูปเฮียทำได้ไหม
ผมไม่ดู
เพราะอะไร
ก็อย่างที่เราใช้เครื่องเนี่ย
ครับ
ดูรูปก็ดูได้แค่นี้แต่ถ้าข้ามเครื่องนี้มันทุกอย่างมาเห็นหมด
ครับ ครับ
ที่มากมายมามาเดี๋ยวนี้อย่างพระ ชุบทองคำมาซะโอ้ชุบซะหนาอะไรชุบอะไรแต่เราหยิบขึ้นมาเราก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่
ครับ
แล้วเราพูดกับมันมันก็เถียงเราด้วยว่าของมันเป็นทองพอเราขึ้นเครื่องไปเท่านั้นเองแม้แต่ทองคำก็ยังไม่ใช่มันเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ ครับ
เป็นทองวิทยาศาสตร์ไม่มีค่าทองเลยแท้ๆแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่มี
ครับ ครับ ครับ
พออย่างนี้เสร็จมันถึง พูดไม่ออก
ครับ
เยอะแยะมันตอนนี้มันก็ เล่นยากนะถ้าแฟนๆพระเครื่องจะเช่าพระก็เองต้องเช่ากับ ผมไม่ได้คุยนะอย่างผมนี้ไม่เคยโกหกใครแล้วก็ไม่เคยหลอกใคร
ครับ ครับ
นะเราก็คือตรงไปตรงมา
ครับ
อาจจะพูดจาไม่เพราะแต่ตรงไปตรงมา
เนี่ยครับไอ้แท้แท้คืนได้คืนเงินได้เนี่ยเฮียเคยคืนเงินได้ไหม หรือยาก
ยากเพราะว่าบางที บางคนก็ตายไปแล้วก็มีนะบางคนก็บอกยังไม่มีติดไว้ก่อน
ครับ ครับ
บางคนทุกวันนี้ส่งดอกเบี้ยก็มี
ครับ
นะมีเยอะแยะไป
ไอ้แท้คืนตังได้คืนตังได้เป็นคำพูดให้ดูดี
แบ่งคำพูดให้ดูดีพอเอาเข้าจริงๆไม่มี
อ่ะเวลาคนซื้อจากเฮียไปเนี่ย เขาเคยคืนไหม ถ้าเป็นต่างประเทศ
ซื้อจากเฮียหรือซื้อเฮียซื้อ
ซื้อจากเฮีย ซื้อจากเฮีย
ซื้อจากเฮียยังไม่มีอ่ะ
ครับผม
ยังไม่มี
ครับ ต่างประเทศเขาซื้อจากเฮียเพราะทางทางไหนครับเขาติดต่อมาทางเว็บไซต์หรือ
ก็ส่วนใหญ่เบ้าโดยมากเข้ามาเอง
ครับ
คนซื้อพระที่จะมาแบบนั้นน้อย
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะมาเอง
ครับ
ของพวกนี้มันเป็นของ ไม่ใช่ของชีวิตประจำวัน
ครับ
จะมาชีวิตประจำวันเรารู้อยู่ว่าเราสั่งอีเมลก็ได้ที่ไหนก็ได้
ครับ
แต่ของพวกนี้มันเป็นของชอบส่วนตัวเพราะฉะนั้น
ครับ
ใครจะซื้อโดยมากไปดูเองทั้งนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามอย่าถามราคามาผมไม่ตอบอ่ะ
ครับเฮียครับเฮียรู้สึกยังไงครับว่าในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามตรวจสอบทุกอย่าง แล้วแต่ใครจะมีแรงไปตรวจสอบด้านไหนเชื่อด้านไหนแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยตรวจสอบอะไรเลยสวดอย่างเดียว คือคือมันก็แปลกนะครับทางสายทางทางช่องผมเนี่ยไปทำทุกกลุ่มทุกกลุ่มทุกกลุ่มที่เขาใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ตามความเชื่อของเขาบางคนไปสทนบางคนไปเครื่องเซมบางคนก็ใช้เทคโนโลยีที่เขา
คือ
จะตรวจสอบได้เท่าที่หาได้
สทนก็ตรวจสอบไม่ได้
ครับ
สทนเป็นหน่วยงานของราชการก็จริงเดี๋ยวนี้ก็ตรวจสอบไม่ได้
ครับ ครับ
เขา อย่างเช่น มีใบหนึ่งเนี่ย ตรวจสอบสมเด็จมาหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
ปีหนึ่งร้อยแปดสิบปีนี้ ถามว่าอายุจริงๆสมเด็จถึงไหมก็ก็ไม่ถึง
เขาบวกลบไว้ ครับผม
แต่แต่บวกหกสิบกับลบหกสิบบวกหกสิบก็เป็นสองร้อยสี่สิบก็ไม่ถึงอยู่ดีถ้าลบ
ครับ
หกสิบก็ยิ่งยิ่งห่างกันไปใหญ่เลย
ครับ
ผิดไปตั้ง ถ้าลบหกสิบผิดไปตั้งสี่สิบกว่าปี
ครับ
นะบวกหกสิบก็เกินไป
เขาประมาณค่าไว้ กลางๆไว้
มันกลางๆเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถามเช็คอายุได้ไหมอายุยังเช็คไม่ได้หรอกฮะ
ครับ
คือคะแนนเอาเท่านั้นเอง
คาดคะเนเอา
เพราะฉะนั้นใครมาถามผมว่ารู้ไหมว่าถามมาเช็คปีผมบอก ยังไม่มีวิทยาศาสตร์ไหนที่จะมาเช็คบอกปีไหน
แต่แต่ทางกลุ่มเนี้ยพยายามที่จะใช้ทุกเทคโนโลยีในการตรวจสอบฮะอย่างของเฮียเนี่ยใช้เครื่องสแกนใช้กล้อง แล้วก็ใช้แม่เหล็กพยายามตรวจสอบให้หาพระที่แท้ที่สุดแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ทำอะไรเลย
ใช่ ก็
คือกลับกลับกลับมาสวดของฝ่ายนี้เฮียรู้สึกไง
<laughs> ก็เราก็พยายามทำความเข้าใจให้แฟนคลับให้รู้ว่า เอ่อของจริงๆที่ตรวจสอบได้ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเอง
ครับ
นะทุกวันนี้เราหาหมอไม่ใช่ไปหาวิทยาศาสตร์เลย ใช่ไหมหมอเองก็ต้องเข้าเครื่องอุโมงค์มั่งเอ็กซเรย์มั่งอันนี้วิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
ในอนาคตนะครับเขาจะตรวจสอบเลือดอย่างเดียวสามารถตอบได้ทุกอย่าง เหมือน
ปัจจุบันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ใช่ไหมแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่สามารถตรวจสอบได้ว่าร่างกายมีอะไร
จากเลือดหยดเดียว
จะเลือดหยดเดียว
อย่างนี้เนี่ยอย่างพระสมเด็จนี่ง่ายเลยเดี๋ยวนี้ เฮียครับคนที่ยอมรับการตรวจสอบของเฮียเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนพวกไหน ที่ที่ยอมรับเทคโนโลยีนี้ส่วนใหญ่ที่มาตรวจสอบ
เอ่อ ส่วนใหญ่จะคนมีความรู้
มีการศึกษา
มีการศึกษา
มีธุรกิจใหญ่โต
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็แต่เดี๋ยวนี้มันก็แพร่หลายมากขึ้นกว่าเก่านะ
ครับ
แพร่ยิ่งแพร่หลายเข้าไปใหญ่ยิ่งมาเลกับสิงคโปร์เวลานี้ถ้าสมมติไม่มีเลยนี่ไม่ซื้อเลย
ไม่มีการตรวจสอบ
ไม่มีใบตรวจสอบจากเครื่องวิทยาศาสตร์นี่เขาไม่ซื้อเลย
ครับ อันนี้แหละครับไปขวางทางเซียน
เพราะว่าเขา เพราะเขาเขาเขาดูภาพไม่เป็นนี่เขาดูภาพไม่เป็นเพราะนั้นก็เจอของแก
ไปสางทาง ครับ ครับ
อ่า ก็บอกองค์กรสมาคมแม่เมื่อก่อนมีใบรับรองเนี่ยง่ายซื้อได้ตอนนี้เขาก็ไม่ซื้อเพราะว่ามันเก๊เยอะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้แท้พรุ่งนี้เก๊มันไม่มีอะไรจุดยืนที่แน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ซื้อซื้อต้องซื้อมี วิทยาศาสตร์ที่ออกมายืนยันอย่างนี้มันเพราะว่าวิทยาศาสตร์มันไม่โกหก
ครับ
ใช่ไหม
เฮียรู้สึกยังไงคนมาไลฟ์สดด่าเฮียแบบ เชื่อไม่ได้วิทยาศาสตร์มันอย่างโน้นอย่างนี้ ผม ผมบางทีคือดูคลิปแล้วเนี่ยครับขันกับพวกที่ไม่เชื่อวิทยาศาสตร์แต่วิทยาศาสตร์ที่เธอคือกล้องขยายเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์แรกเริ่มเลย
เราถามว่ามันสามารถอธิบายได้ไหมมันก็อธิบายไม่ได้
ครับ
จะมาแต่เราตรงกันข้ามเราอธิบายได้ไม่ว่าเก๊ๆแบบไหน
ครับ
แท้แท้แบบไหน
เฮียเคยอธิบายให้คนมาดูว่าปากเปล่าไหม อธิบายปากเปล่ากับอธิบายขึ้นกล้องดีดีกว่าก่อนตรงไหน
นี่เนี่ยเราโดยมาก เราจะเช็คเสร็จแล้วเราอธิบายเขาว่าขาดขาดตรงไหน
ครับ
ถูกถูกตรงไหน
ไม่ได้อธิบายปากเปล่า
ไม่อธิบายปากเปล่าโดยเฉพาะสมเด็จผมจะมีตำราวันนึง
ครับ
คุณเอาสมเด็จมาเช็คผมให้คุณอ่านก่อนว่าถ้าสมเด็จตามตำราจะต้องมีมวลสารเท่านี้เท่านี้
ครับ
แบบนี้
ครับ
ปรากฏว่าเราไม่รู้นี่ภาคเข้ามาสุดเหนือสุดใต้สุดอีสานใช่ไหม
ครับ
ถ้าแท้มันต้องมีก็มันก็เป็นอย่างนั้น
ครับ นี่นะครับ คือกว่ากว่าจะได้มวลสารที่ที่สูตรการการใช้สร้างพระสมเด็จนะครับ มีการตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกว่าควรจะเป็นอะไรบ้าง
ใช่นั่นคือวิทยาศาสตร์ที่มีคำตอบ
ครับ นี่นะครับ ใครที่ข้องใจครับ ก็โคคือ กลุ่มเสียกุย กลุ่มผมที่ศึกษาพระแนวแนววิทยาศาสตร์นะครับ เราศึกษาของเรานะครับ กลุ่มอื่นไม่ได้ศึกษานะครับ ไม่ต้องดูตั้งแต่ต้นนะครับ คุณก็ศึกษาในแนวของคุณไป เล่นในแนวของคุณไป คือคือเล่นใครเล่นครับ
วันหนึ่ง วันหนึ่ง คนเล่นเขาจะทิ้งเขาเอง
วันนึงให้คนเล่นตัดสิน
อ่าให้คนเล่นตัดสิน
ให้ ครับ ให้ไอ้ส่วนคนที่ คนที่ได้เสียกับคนในการตรวจสอบนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินครับ ให้คนเล่นตัดสิน นี่นะครับ ขอบคุณ
ก็ดูที่ผมบอกว่าประกวดพระผมจะส่งคนไป
ครับ
ถ้าเขาตีพระคุณเก๊ต้องอธิบายได้เดี๋ยวนี้เขาไม่กล้าตีเออต้องรับหมดไม่กล้าบอกเก๊แท้
รับหมด ครับ
เพราะว่ามันอธิบายไม่ได้
ครับผม ขอบคุณครับเฮียกุยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ เลยครับ